อินทรีย์ห้าและพละห้า อินทรีย์รวมพละห้า ทำก่อนหน้ามาในใจ อินทรีย์ความเป็นใหญ่ พละให้ล้างนิวรณ์ อินทรีย์รวมพละห้ามาในที่ใจ เกิดก่อต่อเป็นใจ ใหญ่กล้า อินทรีย์นี่เป็นใหญ่ ในอย่างที่ควร พละอีกทั้งห้า ล่าล้างนิวรณ์ อินทรีย์ห้าและพละห้า ศรัทธาต้องมาก่อน อย่าลืมซ้อนวิริยา สติสมาธิก็มา มีปัญญามาทำกัน ศรัทธามาก่อนหน้า ให้ใจเลื่อมใส วิริยะเพิ่มไปหมั่นขึ้น สมาธิสติให้เกิดก่อกำลัง ท้ายสุดปัญญาขึ้น ท่องไว้ทำตาม สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ในพละห้าและอินทรีย์ห้าจะมีองค์ธรรมทั้งห้าองค์ธรรมที่คล้ายกันได้แก่ ศรัทธา วิริยะ สติ สมาธิ และปัญญา พละห้าหมายถึงกำลังทั้งห้า ซึ่งการเจริญโพธิปักขิยธรรม สามสิบเจ็ด ประการนั้น ให้ประสบผลสำเร็จไปได้ ผู้เจริญโพธิปักขิยธรรม จึงควรจะต้องมีกำลังทั้งห้าอย่างนี้ได้แก่ หนึ่ง ศรัทธาพละ สอง วิริยะพละ สาม สติพละ สี่ สมาธิพละ ห้า ปัญญาพละ ศรัทธาพละหมายถึงกำลังใจที่เลื่อมใสศรัทธาในโพธิปักขิยธรรม เชื่อว่าการเจริญโพธิปักขิยธรรมนี้แหละ ที่จะเป็นหนทางไปสู่ความหลุดพ้นจากสังสารวัฏที่เป็นทุกข์นี้ไปได้ ศรัทธาเจตสิก ความเลื่อมใส ในพระพุทธศาสนา พระรัตนตรัย และไตรสิกขา ศีล สมาธิ ปัญญา จัดเป็นเจตสิกดวงหนึ่งใน โสภณเจตสิก ยี่สิบห้า ซึ่งศรัทธาเจตสิก จะประกอบกับจิตที่เป็นกุศลจิตเท่านั้น แต่กุศลจิตบางดวง จะไม่ประกอบด้วยศรัทธาเจตสิกก็ได้ นอกจากนั้น ศรัทธา ยังจัดเป็นธรรมอีกองค์หนึ่งใน อริยทรัพย์เจ็ดประการด้วย ผู้มีศรัทธาพละ จะก้าวย่างเข้าสู่พระพุทธศาสนา และศึกษาไตรสิกขา ศีล สมาธิ ปัญญา เนื่องจากมีความเลื่อมใส เชื่อมั่นว่า เป็นหนทางแห่งการหลุดพ้นจริงๆ ซึ่งถือว่าเป็นก้าวแรกที่เข้ามาสู่พระพุทธศาสนา วิริยะพละ หมายถึง กำลังใจที่มีความขยันหมั่นเพียร วิริยะเจตสิก เป็นปกิณกะเจตสิกหก ใน อัญญสมานาเจตสิกสิบสาม ซึ่งจิตที่ประกอบด้วยวิริยะเจตสิก จะเกิดขึ้นได้กับจิตทั่วๆไป ทั้งอกุศลจิต และกุศลจิต แต่จิตบางดวง อาจจะไม่ประกอบด้วย วิริยะเจตสิกก็ได้ ดังนั้น เมื่อมีศรัทธาพละขึ้นมาก่อนหน้าแล้ว วิริยะพละที่เกิดขึ้น จึงหมายเอา พละกำลังของใจ ที่จะประกอบกุศล สร้างกุศล เพื่อให้เกิดกุศลจิต และมีกำลังใจ ที่จะยับยั้ง อกุศลจิตไม่ให้เกิดขึ้นมา และทำลายอกุศลธรรมให้หมดไป วิริยะพละ จึงหมายเอา สัมมัปปธานสี่ หรือสัมมาวายามะ หรือความเพียรชอบ คือจะต้องมีกำลังใจในการสร้างกุศล และยับยั้งป้องกัน ไม่ให้เกิดอสุอกุศลขึ้นมาในจิตใจ เนื่องจากจิตจะรับอารมณ์ได้เพียงขณะจิตละหนึ่งอารมณ์เท่านั้น ถ้าหากเกิดกุศลจิตขึ้นมาในขณะจิตใด ขณะนั้นก็จะไม่เกิดอกุศลจิตขึ้นมา สติพละ หมายถึง กำลังใจ ในการมีสติ การเจริญสติ การระลึกรู้ การรู้สึกตัวอยู่ตลอดเวลา สติเจตสิก เป็นเจตสิกดวงหนึ่ง ที่จัดอยู่ในโสภณเจตสิกยี่สิบห้า เมื่อใดมีสติ เมื่อนั้นก็จะเกิดกุศลจิตขึ้นมา สติพละ เป็นองค์ธรรมอีกองค์ธรรมหนึ่งในโพธิปักขิยธรรมสามสิบเจ็ดประการ กำลังใจในการเจริญสติ จึงหมายเอาการเจริญสติปัฏฐานสี่ ได้แก่ กายานุปัสสนา เวทนานุปัสสนา จิตตานุปัสสนา และธรรมานุปัสสนา ซึ่งสติปัฏฐานสี่ ถือว่าเป็นทางสายเอก ที่จะทำให้ตรัสรู้ รู้แจ้ง เห็นจริง ในอริยสัจสี่ ที่เป็นหัวใจของพระพุทธศาสนาได้ สมาธิพละ กำลังใจในการเจริญสมาธิ สมาธิคือการตั้งมั่นในอารมณ์เพียงอารมณ์เดียว หรือเอกัคคตารมณ์ เอกัคคตาเจตสิก จัดอยู่ในสัพพจิตตสาธารณเจตสิกเจ็ด ของอัญญสมนาเจตสิกสิบสาม เอกัคคตาเจตสิกเป็นเจตสิกที่ประกอบได้กับจิตทั่วทั่วไป ทั้ง อกุศลจิตและ กุศลจิต สำหรับสมาธิพละ เป็นอีกองค์ธรรมหนึ่งในโพธิปักขิยธรรม สามสิบเจ็ด ประการ เมื่อเจริญสมาธิพละ จึงหมายเอาสัมมาสมาธิ หรือความตั้งมั่นชอบ ที่กำกับไว้ด้วยสัมมาทิฏฐิ หรือความเห็นชอบ ดังนั้นสมาธิพละ จึงหมายเอา อุปจารสมาธิ หรืออัปปนาสมาธิก็ได้ ที่มีความตั้งมั่นชอบในอารมณ์เพียงอารมณ์เดียว และอารมณ์นั้นคือ อารมณ์ไตรลักษณ์ อารมณ์นิพพาน อนิจจังทุกขังอนัตตา ผู้ที่ตั้งอยู่ใน อุปจารสมาธิ รูปฌานสี่ และอรูปฌานสี่ ที่ตั้งมั่นอยู่ในอารมณ์ไตรลักษณ์นั้น จัดว่าเป็น ผู้มีสมาธิพละ ปัญญาพละ กำลังใจในการเจริญปัญญา กำลังใจในการเฝ้าดูสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นแล้วดับไป ตามสภาพความเป็นจริงของสิ่งนั้นๆแล้วไม่ยึดมั่นถือมั่นเอาสิ่งเหล่านั้นมาเป็นตัวเป็นตน หรือการรู้แจ้งเห็นจริง ของสิ่งต่างๆที่มันเป็นไปตามธรรมชาติของมัน แล้วปล่อยวางไป ปัญญาเจตสิก จัดเป็นเจตสิกอีกดวงหนึ่งในโสภณเจตสิก ยี่สิบห้า จิตที่ประกอบด้วยปัญญาจัดว่าเป็น มหากุศลญาณสัมปยุตจิตสี่ ส่วนมหากุศลญาณวิปยุตจิตสี่จะไม่มีปัญญาเจตสิกประกอบกับมหากุศลจิตเหล่านั้น ซึ่งมหากุศล ญาณสัมปยุตจิตสี่นี้ สามารถเจริญภาวนา ให้บรรลุมรรคผล นิพพาน ในภพชาติที่เป็นอยู่นี้ได้ ดังนั้น ปัญญาพละ จึงหมายเอา กำลังใจ ในการเจริญปัญญา เจริญวิปัสสนาภาวนาเพื่อให้รู้แจ้งเห็นจริงใน อริยสัจสี่ การใช้กำลังใจในพละห้า เพื่อทำการล้างนิวรณ์ห้า หนึ่ง ศรัทธาพละ ทำการล้างวิจิกิจฉานิวรณ์ เนื่องจากวิจิกิจฉาความลังเลสงสัย ในธรรมทั้งแปดประการนั้น เกิดขึ้นเนื่องจากความไม่เชื่อมั่น หรือไม่มั่นใจนั่นเอง ดังนั้นศรัทธาพละ จะทำให้มีกำลังใจ มีความเลื่อมใส ศรัทธา ความเชื่อมั่น ความมั่นใจ ในพระพุทธศาสนา พระรัตนตรัย และไตรสิกขา ศีล สมาธิ ปัญญา ขึ้นมา สอง วิริยะพละ ทำการล้างถีนมิทธนิวรณ์ เนื่องจากมีกำลังใจ ในการสร้างกุศลกรรม และยับยั้งอกุศลกรรมนั้นลงไป จึงสามารถใช้วิริยะพละ ทำการล้าง ความหดหู่ท้อถอยออกไปได้ สาม สติพละ ทำการล้างพยาบาทนิวรณ์ เนื่องจากมีกำลังใจ ในการมีสติ ระลึกรู้ รู้สึกตัวตลอดเวลา จึงทำให้รู้จักผิดชอบ ชั่วดี รู้จักกรรมและผลของกรรม จึงสามารถใช้สติพละ ล้าง พยาบาทนิวรณ์ไปได้ สี่ สมาธิพละ ทำการล้าง อุทธัจจะกุกกุจจะนิวรณ์หรือความฟุ้งซ่านรำคาญใจ เนื่องจากมีกำลังใจ ในการตั้งมั่นอยู่ในอารมณ์เพียงอารมณ์เดียว คืออารมณ์ไตรลักษณ์ อนิจจัง ทุกขัง อนัตตา จึงไม่ฟุ้งซ่านไปในอารมณ์อื่นๆอีก ห้า ปัญญาพละ ทำการล้างกามฉันทะนิวรณ์ เนื่องจากมีการพิจารณาโดยแยบคาย หรือโยนิโสมนสิการ แล้วเห็นว่ากามคุณห้าและกิเลสกามนั้น เป็นบ่อเกิดแห่งทุกข์ทั้งปวง จึงสามารถใช้ปัญญาพละล้าง กามฉันทะนิวรณ์ได้